สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับดาวนะคะ คือวันนี้ดาวก็ไปถ่ายคลิป คือช่วงนี้อะทุกคนแปลกมากดาวเดินไปกับพี่นะคะ แล้วคือแฟนพี่ของดาวนะคะเขาก็ไปทำงานอะไรของเขาแต่ว่าดาวก็ไปเดินกับพี่ตามปกติพี่ชายดาวอะจะมีนิสัยที่เป็นคนที่ friendly มากๆนะคะ แล้วก็พูดคุยกับใครคืออัธยาศัยดีอะทุกคน แล้วก็วันนี้ดาวก็ไปเดินกับพี่นะคะแล้วแปลกมากก็คือมีคนทักดาวว่าเป็นใครว่าเป็นเด็กพี่หรือเปล่า เยอะมากนะคะ คือถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะถือกล้องมาถ่ายตอนนั้นมากๆเลยนะคะเราจะเล่านิสัยพี่ชายดาวนะคะว่าพี่ดาวนะคะ ก่อนที่เขาจะมีแฟนอ่ะเขาจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆเลยนะคะ ดาวสงสัยอย่างหนึ่งก็คือทุกๆเช้าพี่แชมป์ใช่ในไลน์ของพี่แชมป์อ่ะก็จะมีเสียงดังแบบว่ากลิ้งกิ้งกลิ้งกิ้ง ทุกๆเช้าอ่ะทุกคนที่เราได้ยินอ่ะแบบเป็นนาฬิกาปลุกให้ได้เลยอ่ะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องงานอะไรนะเราจะลองมาเปิดไลน์พี่นะคะ ว่าคุยกับใครบ้าง เรื่องนี้พี่ดาวไม่ซีนะทุกคนไม่ซีเพราะว่ามีแฟนพี่แล้วก็มีดาวเป็นน้องสาวนะคะ ที่เป็นคนรู้รหัสโทรศัพท์ของพี่นะคะ แล้วก็อ่านไลน์อะไรพี่ดาวก็จะกล้าแบบเปิดใจกับดาวแล้วก็แฟนพี่อยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดาวจะลองดูไลน์พี่นะคะลืมมือถือไว้เราจะปั่นพี่ชายดาวให้ทะเลาะกับแฟนนะคะเราจะบอกว่าแฟนพี่ชายดาวอ่ะเป็นคนที่ขี้หึงมากมากมากตอนนี้ดาวเข้ามาที่ไลน์ของพี่แล้วนะโอ้เพื่อนในไลน์นะคะ คือเพื่อนในไลน์อ่ะมีประมาณ300กว่าคน ซึ่งเยอะมากๆ ทุกคนคะ เห็นปะใครวะ โอ้โหบัลลืมเลยอ่ะโหยใครวะ โอ้โห น่ารัก สวยซะด้วย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนพี่แชมป์นะคะ ในไลน์ก็คือแบบว่าอู้มีแต่ผู้หญิงแบบ <laughs> ก็มีแบบสาวๆเยอะมากนะคะ งั้นต่อไปคือดาวจะมาปั่นพี่ ตอนนี้พี่แอนโทรมานะคะ เอ้ย โดนแน่ เดี๋ยวดาวจะรับสายแล้วก็บอกว่าพี่แอนพี่แชมป์มาคุยกับผู้หญิงเยอะมากฮัลโหลพี่แอน
ฮัลโหลตั้งอยู่ไหนแล้วอ่ะ
น้องอยู่นี่แหละ ที่เรามาถ่ายคลิปกันอะที่เรามาถ่ายคลิปช้างอะ
ใช่
ใช่
อ๋อจะมาถึงที่ประมาณกี่โมง
ก็เดี๋ยวสักพักพี่
สวัสดีค่ะไอ้แชมป์ไปไหนอ่ะ
แชมป์ออกไปเข้าห้องน้ำ พี่แอนน้อง
อ้าวทำไมไม่เอาโทรศัพท์มาฮะ
พี่แอนน้องมีอะไรจะบอก
อะไรอ่ะ
ในไลน์พี่แชมป์อ่ะพี่แชมป์คุยกับสาวเยอะมาก
ไอ้เหี้ยกูว่าละ เจอเมื่อไหร่อ่ะเจอเมื่อไหร่
เมื่อกี้น้องแอบดูอ่ะแล้วก็คือแบบคุยกับผู้หญิงเยอะมากผู้หญิงแบบอกใหญ่ๆบลุ่มทึ่มเลยอ่ะพี่
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันได้ไม่ได้ตายดีแน่
ใช่ น้องแอบดูเมื่อกี้อ่ะน้องก็เลยโทรมาบอกพี่น้องเป็นห่วงพี่กลัวพี่แชมป์อ่ะจะหลอกพี่หลอกพี่
ไม่กลัวแล้วแหละมันทำแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ อย่าให้เจอ
พี่ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องคิดมากหรอกพี่แชมป์อาจจะไม่ได้คุยอาจแอดไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหดาวถ้าเจอขนาดนั้นน่ะ
เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันพี่
มันยังไม่มาอีกเหรอมันยังไม่มาอีกเหรอโอเคเดี๋ยวรีบมา
พี่ใจเย็นๆนะ
จ้ะจ้ะ
โอเค <laughs> เรารู้ชัวร์มากๆเลยทุกคน <laughs> โดนจัดหนักแน่จะเต็มแน่ไม่หัวแตกก็พิการเดี๋ยวสักพักนะคะพี่แอร์ก็จะเลิกงานละเดี๋ยวมาดูกัน
เนี่ยช่างผมข้างนอกเริ่มรบกวนแล้ว ไป
มุกคือใคร
มุกไหน
นี่ไง
ไม่รู้จัก
เอาแล้วมึงเปิดเข้าไปดูได้เลย
เข้าไปดูที่ไหน มุกไหน
เอาแล้วทำไมต้องลบแชทอ่ะฮะ
ไหนก็คนที่เราตกปลาด้วยกันไงเพื่อน
เอาแล้วมึงทักไปคุยอะไรแล้วมึงลบแชทอ่ะ
เอาไปคุยไหน
ถ้ามึงไม่ได้คุยมันก็ไม่ได้ขึ้นแบบนี้ไง
ตัวเองดูวันที่ผิดหรือเปล่า
มันไม่มีวันที่เนี่ยมันก็มันล่าสุดเลยเนี่ย
ไหนอันนี้ตอนไปเที่ยวเชียงใหม่หรือเปล่าอยากรู้ว่าที่เที่ยวที่ไหนไงตัวเองก็รู้จักไง
ไม่ใช่เมื่ อวานกูก็ดู มันยังไม่มีถ้ามึงไปคุยกันตอนไหน
ไปคุยตอนไหนอะไร
ไอ้แชมป์
อะไร เออ เป็นเพื่อนกันน่ะตัวเองก็จำไม่ได
แล้วมึงลบ้แชททำไมอ่ะ
เอ้า
ฮะ
อะไรเนี่ย
มึงลบแชททำไม
แล้วใช่ยังไง
ก็เนี่ยแล้วมึงกดเข้าไปทำไม
ไหนไหนดูสิเขาจอดตรงไหน ไหน ไหน
ฮะ
ไหนก็ดูก่อน อันนี้ก็มุกตัวจริงจำไม่ได้เหรอ
เออก็กูจำได้แล้วมึงคุยอะไรล่ะแล้วมึงลบทำไมอ่ะ
อันนี้นานแล้วลบนานแล้วเนี่ย
นั่นทำอะไรมึง
ไหนวะ
เมื่อคืนกูก็เข้าดูกูยังไม่เห็นมีเลย
ไหนวะเนี่ย ใช่หรือเปล่า อันนี้คนที่ว่าไปตกปลาด้วยกัน
ถ้ากูรู้ว่าคนที่เขาไปตกปลา
เออ
แล้วมึงคุยอะไรอ่ะแล้วมึงลบทำไม
ฮะ
แล้วมึงลบทำไม
ลบทำไมคือยังไงไม่ตอนนี้มีพนักงานมาดูด้วยเนี่ย ตัวเองอย่าล้อต่อหน้าพนักงานเดี๋ยวเขาจะว่าให้เขาอายเขาบ้าง
มีอะไรเหรอพี่
พอดีพี่จะมาที่ทำงานเนี่ยแล้วก็แอบมาดูไงว่ามุกคือใครมุกก็คือเพื่อนพี่ตอนที่ไปตกปลาด้วยกัน
แล้วมึงคุยแล้วมึงลบทำไม
จำไม่ได้ใครไปลบตอนไหนวะเขาไม่เคยลบเลยนะเวลาคุยอ่ะ
เอา
เออ
แล้วทำไมมันไม่มีอะไรขึ้น
เออ
แชมป์
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาไปอันนี้แป๊บนึงไปเคลียร์ธุระแป๊บนึง จริงนะ อะไรจริงเดี๋ยวเขาไปปิดงานแป๊บนึงเขาไปเคลียร์ธุระแป๊บนึงเดี๋ยว10 นาทีเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวตอนนี้ตัวเองก็อยู่กับน้องนี่ก่อนจริงจริงจริงเดี๋ยวพี่ไปทำธุระแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้าไปทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวมาบอกตัวเองโอ้ย เฮ้ยอะไร เดี๋ยวมา
นี่มันใส่อย่างเล่นๆอ่ะใส่อย่างเล่นๆอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย หัวไปแล้วเออ ฮะ
มึงไม่คุยทำไมมันขึ้นอ่ะ
ไม่ได้คุยเชื่อเขาดิ
กูไม่เชื่อไม่มีอะไรให้กูเชื่อหมดเลยนะ ร้อยวันพันปีมึงไม่เห็นจะเปิดเข้าไป มึงเปิดเข้าไปทำไม
ไม่รู้บอกจำไม่ได้เลย
เอานี่มันเพิ่งวันนี้นะ เนี่ย
ใครเข้าไปเปิดห้องนี่ก็มีเขาอยู่กับน้องเนี่ย น้องดาวแอบเปิดหรือเปล่าวะ
โทษคนอื่นว่ะ
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะปกติก็ไม่เคยเข้าไปคุยนะ
เอามันต้องมีปกติด้วยเหรอที่มึงต้องคุยอ่ะ
ก็จริงก็คุยอะไร ก็เวลาไปตกปลาก็คุยกันนั่นแหละ
เอาก็ในกลุ่มตกปลาก็มีทำไมมึงไม่คุยทำไมต้องมาคุยส่วนตัว
โอเคทีนี้เขาไม่คุยแล้วโอเคนะ
แล้วคุยมึงคุยแล้วมึงลบทำไม
คุยเรื่องอะไรนะ
แล้วมึงคุยแล้วมึงลบทำไม
โอ้ยเขาจำไม่ได้อะว่าเขาลบหรือเปล่า
เอา
เขาจะลบทำไมเขาจำไม่ได้
ไม่ลบแล้วทำไมข้อความมันหาย
ไม่รู้ ไม่ได้คุยมันเหมือนกดเข้าไปดูอะแต่ไม่ได้คุยอะไรกันนะกดเข้าไปดูอะ
เอาเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงไม่รู้แล้วตอนนี้มึงบอกว่ากดเข้าไปลืมลบว่างั้นลบแต่แชทลบแต่ข้อความแต่ลืมลบหัวข้อลืมลบชื่อ
เอ๊ะถ้าเขาจะคุยแอบคุยจริงๆอะเขาจะให้ตัวเองมาเห็นทำไมเขาก็ลบไปแล้วใช่ไหม
ก็มึงลบไม่ทันไงเนี่ย
เขาไม่ทันอะไร ง่วงนอนเลยใครจะเข้าไปกด ไม่ได้คุยกันมาตั้ง 2-3 ปีมีแต่เอง
มึงจำได้อีก 2-3 ปี
ไม่ก็ไม่ได้ไปตกปลาก็เราไม่ได้คุยกันตั้ง 2-3 ปีเราไม่ได้ไปแข่งตกปลามา 2-3 ปีแล้วนะ
แล้วมึงกดเข้าไปทำไมอ่ะมึงไม่ได้คุยกัน 2-3 ปีแล้วมึงกดเข้าไปทำไม
ก็ไม่รู้ก็มันยังมีไลน์อยู่ไงก็ไม่รู้
แล้วมึงกดเข้าไปทำไม
ก็กดตอนไหนวะเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในหัวสมองก็เลยนะ
เอา แล้วมึงเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงแค่กดเข้าไปแล้วตอนนี้มึงว่ามึงไปกดตอนไหน
นี่เรื่องเดียวเลยนะตัวเองดาวพูดยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เอาก็มึงทำจริงอ่ะแชมป์
โอ้ย แม่ขับรถอยู่นะเกิดอุบัติเหตุไปจะทำยังไงเนี่ยมันใช่เรื่องไหม
กลัวตกนรกอ่ะดิคนเหี้ยอย่างมึงอ่ะ
ทำอะไรเขาไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำแล้วมันมีได้ไง
ยาวแล้วตัวเองนี่ยาวแล้ววันนี้ต้องไปเพิ่มน้ำหนักหน่อยหาอะไรกินดี แม่ไปหาอะไรกินดี
นี่
ไปกินต้องกิน นวดให้นี่โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋าเมื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมโอ้เขาทำอะไรกันเนี่ย
เหนื่อยกับมึงนี่แหละ
แม่เหตุการณ์อะไรเนี่ย
นี่ข้างหน้าเขาทำอะไรกัน
เขามีอะไรวะน่ะ เขาเป็นลมเหรอ
เปล่าอุ้ยมีเยอะจัด อะไรอะไรเนี่ย
พี่แอต้องจัดการแล้วล่ะ
โอ้ยเอาอะไรอ่ะ
เผยบ่อยนะมึง
โอ้ย
บ่อย
เอาเขาอย่างนี้ โอ้
อุ้ย
ย
พี่แอนน้องเห็นพี่แชมป์อ่ะเยอะมากผู้หญิงแบบอกใหญ่ๆพี่
โอ้ย
พึ่มเต็มไปหมดเลย น้องว่าอันเนี้ยมันเบาไปพี่มันไม่มีน้ำอ่ะมันเบาไปน้องว่าพี่ใช้อันนี้ดีกว่า
เผลออีกไหม
ไม่ได้เหอเขาจำไม่ได้เขาบอกเขาไม่ได้เอา
เอาแล้วมึงกดขึ้นมาทำไม
ตัวเองอย่านะนะเขาเจ็บจริงนะ แค่นั้นเจ็บนะ
แล้วมึงกดขึ้นมาทำไม
กดตอนไหนเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
มือข้างไหนมึงเนี่ยที่มึงกดเนี่ย
แค่นี้ โอ้ยนี่เจ็บจริงนะอะไรเนี่ย
ไม่ได้จำไงมึงอ่ะ มึงจะกดเข้าไปดูทำไม
ก็เห็นเขาเห็นสด
เอ้า
โอ้ยเล่นเล่น
น้องว่าพี่แชมป์ต้องโดนลงโทษแล้วแหละ
โอ้ย เดี๋ยวพูดอะไรน้องนี่ก็มาอีก
นี่ไงเราต้องมัดพี่แชมป์ติดเตียงแล้วใช่
มือข้างไหนที่มึง
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้พี่แชมป์กดรูปสาวใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วก็แชทเก่าใช่ไหม
ใช่
ต้องมาที่มือพี่ พี่แชมป์จะได้ไม่กดอีก
ต้องติดเราไว้เลยกับเตียงเนี่ยต้องให้ออกไปไหน
เนี่ยคิดถึงตอนถอดมากเฮ้ย โอ๊ยเอาแล้วเนาะไม่มันโดนขน
มึงก็ไม่ต้องไปไหนเลย
มัดเท้าไม่มีมัดเท้า
อะไรเนี่ยโอ้ยอย่า
ขนเต็มไปหมดเลย
เจ็บมาก
นี่คือการลงโทษไงปรับนิสัย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้น้ำลายอย่าเลยจริง
มึงจำไหมต่อไปเนี้ยมึงจำไหมมึงอาจจะกดอีกไหมฮะ
กดอะไร
ไอ้นี่
เฮ้ยน้องสงสัยจริงๆนะพี่ที่ขนเนี่ยเวลามันโดนมันจะแบบมันจะหลุดได้ไหมอ่ะ
ไม่จริง สุดๆอ่ะ ว่าสุดๆอย่างไรไหมจริง
รอนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ตายแล้วต้องตายจริงนะเพราะขนเขาเยอะด้วยอ่ะมันเป็นร้อยเส้นอ่ะ
จำได้ละมึงอ่ะคราวเนี้ยให้กูได้มีน้ำโหนะให้กูได้มีน้ำโหนะ
นี่ นี่
เห็นไหมอะไรเนี่ยดูทำไม
เขาดูเฉยๆพูดเล่นเขาไม่ได้ดูน้องก็บอกอยู่นี่เขาก็พูดเล่นต่อไงเออนี่ก็ไม่รู้จักเล่นจากจริงเดี๋ยวก็โดนหรอกอยากโดนเหรอ
เอา เดี๋ยวมึงก็โดนมัดขาอีกเลยแค่นี้มึงยังทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวความไปแล้ว
ไม่หรอกพี่แอร์ความจริงอ่ะพี่แชมป์เนียนพี่แชมป์บอกกับน้อง
เห็นไหม
เออบอกกับน้องว่าเออให้พูดนะถ้าแอร์ถามให้
ดาวแอบดาวที่ปั่นหน้าดูเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ถ้าแอร์ถามบอกอย่างนี้นะอย่างเงี้ยพี่แชมป์บอกอย่างนี้จริง
ฮะ
มึงนี่มันจริงเลย
จริงจริง
อะไรเนี่ย
สรุปใครทำ
ไอ้ทำอะไร
มึงนี่หัวล้อกบเกลื่อนหัวล้อกบเกลื่อนนะฮะ
ไอ้ โยกกันอะไรเนี่ย
มึงหัวล้อกบเกลื่อน
เอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
นะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ย เขาไหมเนี่ยเขาสู้อะไรไม่ได้นะไม่รู้กดตอนไหนอะเขาก็กดอะ
เอา
แต่ใจลึกๆอะเขาไม่ได้กดแต่ก็ตัวเองบอกให้เขาว่ากดเขาก็กด
เอา อ๋อใจไม่ได้กดแต่ใช้มือกดพี่เขาไม่ได้ใช้ใจกด
เห็นไหม
อุ้ยแกะไม่ออกแกะไม่ออก
มึงอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้ยเขาไม่ไหวแล้วเขานอกละ
จะฆ่ามึงฆ่ามึงมึงรู้ไหม
อันนี้ขนาดรู้ว่าถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
กด นี่เขาเลิกเล่นกันแล้วนี่นะ
ไม่หรอกแต่เบื้องหลังก็กดจริงๆแหละ
อ่ะ
นี่ก็เชื่อน้องน้องก็บอกอยู่น้องปั่นเล่นให้ไปกดตอนไหน
อุ้ยไม่ไม่ไม่พี่แชมป์ไม่น้องไม่ได้ปั่น โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับดาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย